เดี๋ยววันนี้เราจะออกไปสอยมะม่วงนะคะ ใช่ค่ะน้อยหนักออกลูก เดี๋ยววันนี้ตามเราพวกเรานะคะ ไปสอยมะม่วงกัน อาทิตย์นี้แม่ป่วยเสียงแหบๆนิดนึงนะคะ ไปน้องนะช่วยคุณพ่อถือของสิคะ ไป เข้าสวนไปหาผลไม้นะคะ วันนี้ พ่อก็ตามมาด้วยนะคะ ที่สวนเราก็จะมีดอกนี้นะคะ สวยมากค่ะ ต้นมะม่วงเราจะอยู่ด้านหลังนะคะ <laughs> น้องนาบ่นละ ยาวขึ้นสูงนะคะ ช่วงนี้ฝนตก ขอคุณพ่อขี่หลังนะ โอเค อันนี้ต้นสักนะคะของแม่ เดี๋ยวไปสอยมะม่วงดูต้นมะม่วงกันค่ะ
แม่น้ำที่มันมีบ้านคนอยู่ไหม
อืมมาถึงแล้วนะคะ นี่ต้นมะม่วงบ้านเรานะคะ จริงๆมีหลายต้นนะคะ แต่วันนี้เราจะมากินต้นนี้กัน นี่อยู่หลังสวนเลยค่ะ
อยู่หลังสวนสุดเลย
<laughs> อยู่หลังสวนสุดเลยนะคะ
พ่อไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
อันนี้จะเป็นพันธุ์ อันนี้พันธุ์ นี่เป็นมะม่วงพันธุ์ทองดำนะคะ มันจะออกรสชาติอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ ตอนนี้มันก็เริ่ม จะ แก่แล้วนะคะ
ทองดำหรือเปล่าแต่ก็ไม่แน่ใจ
เดี๋ยว อ๋อเหรอคะ
เอาหน้ามาต่อยดิ
เดี๋ยวนี้พ่อ ไปเนาะเตี้ยมากค่ะ น้องนานาหยิบได้เลย อ่า น้องนานาจัดการ
พ่อถือถุงให้
วางยางมันกระเด็นใส่ หักเลย วางยาง ยาง
หักเหมือนเหมือนมะนาวลูกที่เราไปเก็บกันน่ะ
เออนั่นแหละระวังยาง
อ่าใส่ถุงเลยค่ะ
ถอย
โยนไว้กับพื้นก่อนก็ได้ลูกเดี๋ยวแม่เก็บให้อ่าทำดีๆทำดีๆ
พลังงาน
นู่นน่ะลูกหนึ่ง
ไหน
น้องนานาเดินไปลูก
ไป
เยอะแยะลูก
ตัวอะไรก็อยาก
เออมันมันมะรุม
<laughs> เด็กกล้าๆกลัวๆ <laughs> นี่ไงคะสองลูกเนี้ย
ไม่กระเด็ดบ้างก็ได้
ไม่ แม่เยอะๆสู้สู้
แม่เด็ด เนี่ยค่ะมันมีเยี่ยวมด
แม่ระวังยาง
เนี่ยมันนิ่มแล้วนะเนี่ยมันสุกแล้วมันแก่
แม่
แล้วนี่ก็ เนี่ยร่วงแล้วเห็นไหมมือโดน
โดด
แก่แล้วค่ะ
เดินเข้ามาของเธอได้เปล่านะคะ พ่อหนูเด็ก
ไป ออกมาได้แล้วลูก พอแล้วล่ะพอแล้วแค่นี้ก็พอแล้วลูก
หนูเด็กนี้
เออ
ต้องการไหมนี้
น้องกันจะจะขอนั่งหลังพ่อนะคะเนี่ยกำลังจะขอขึ้นหลังพ่อละ จะกลับแล้วได้มะม่วงเยอะมากเลย เดี๋ยวไปทำน้ำจิ้มกันค่ะ เป็นทุ่งสวยมากนี่อยู่หลังสวนเลย นี่หลังสวนเรานะคะ ของเราจะมีลำไยล้อมรอบสวนนะคะเดี๋ยววันหลังนะคะแม่จะมาถ่ายต้นลำไยให้ดู นี่ถ่ายบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะ กำลังจะกลับแล้วค่ะได้มะม่วงแล้ว กลับไปทำน้ำปลาหวานกินกันค่ะ
จัว จัว
หาอะไรเอ่ย <laughs> หนูน้องนานา นี่เราก็จะปลูกเสริมไปเรื่อยๆนะคะ มีต้นมัน
ไม่ใหญ่ไปเหรอ
ฝรั่งต้นนี้นะคะก็เป็นฝรั่ง เป็นฝรั่งลูกใหญ่ๆอะค่ะเขาเรียกฝรั่งเขาเรียกฝรั่งอะไรนะคะพ่อ ออกลูกแล้ว นี่กินไปหลายครั้งแล้วนะคะ ได้มะม่วงมาจากสวนหลังบ้านเราแล้วนะคะ ปอกแล้วลูกน่าทานมากเลยค่ะกำลัง เขาเรียกว่าอะไรอะหำๆนะคะอันเนี้ย นะคะก็ ก็มีวันนี้เราจะมาทำน้ำปลาหวานกันนะคะ ก็เป็นกะปิน้ำปลาหวานนะคะใช้น้ำตาลปี๊บนะคะน้ำตาลปี๊บประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ นะคะแล้วก็ ถ้าเป็นน้ำปลาหวานก็ต้องมีน้ำปลานะคะ น้ำปลาก็ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ หอมหอมแดงซอยค่ะ อันนี้คือตามชอบเลยนะคะ แต่ที่บ้านเราใช้สองช้อนโต๊ะ ทุกอย่างสัดส่วนเท่ากันเลยค่ะ ก็คืออย่างละสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีพริกด้วยนะคะ แต่ว่าพริกเนี่ยเราจะปรุงรสตามชอบ ที่บ้านจะใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะอะค่ะ ไม่เผ็ดมากนะคะ เดี๋ยวมาตามกันดูค่ะ อ๋อลืมบอกไปนะคะ มีน้ำด้วยนะคะ น้ำ น้ำเปล่านะคะ ประมาณ อ่า เขาเรียกอะไร สามเศษ สามเศษสี่ถ้วยอะค่ะ ยังไม่เต็มถ้วยดีก็คือประมาณเกือบเต็มถ้วยคือสามเศษสี่ถ้วยตวงนะคะ อันนี้ต้มนะคะ ให้ให้น้ำอะค่ะ เริ่มร้อนนิดนะคะ ยังไม่ต้องเดือดนะคะ ก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำตาลปี๊บเราเนี้ยค่ะ ใส่ลงไปเพื่อให้เขาละลายนะคะ อันนี้เป็นสูตรง่ายๆ เราต้องเคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะ ทิ้งไม่ได้นะ ให้น้ำมันหวดลงนะคะ จนมันหนืดนะคะ แบบนี้ยังไม่ได้นะ ใช้เวลาประมาณเกือบสิบนาทีเลยอะค่ะนะคะ การทำน้ำปลาหวานเนี่ย พอมันได้ระดับความหนืดนะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ ของแม่ก็ใช้ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ คือ คือตักขึ้นมาแล้วให้มันหยด แบบว่าให้ไม่ ไม่ให้เป็นน้ำไหลโจ๊กอะ ให้มันหยดหยดนะคะ เราก็ใส่น้ำปลาค่ะ น้ำปลาลงไปเลย ทีนี้เราต้องปล่อยทิ้งเอาไว้นะคะ นี่แหละค่ะเขาเรียกน้ำปลาหวาน ก็คือต้องปล่อยให้เขาเดือดเลยค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้ จนเขาเดือดนะคะ แล้วเราเดี๋ยวค่อยมาใส่ เดือดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ พอมันเดือดนะคะ แล้วก็เช็คความ หวดนะคะ จะปรุงรสชาติอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ จะเติมน้ำตาลเพิ่มก็ได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ เราก็ใส่หอมแดง ใครชอบหวานก็เติมหวานลงไปอีกได้ค่ะ ใส่หอมแดง แล้วก็ ใส่พริกนะคะ พริกผงนี้คุณแม่ใช้หนึ่งช้อนชานะคะ เพราะที่บ้านเรากินไม่ค่อยเผ็ดนะคะ ถ้าใครอยากเผ็ดก็ใส่เป็นสองช้อนชา หรือตามชอบเลยก็ได้ค่ะ แล้วเราก็สามารถใส่กุ้งแห้งไปได้นะคะ กุ้งแห้งนะคะ ก็เป็นอันเสร็จค่ะ แล้วเราจะเคี่ยวให้หวดกว่านี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันเนาะค่ะ เปิดตู้เย็นนะคะ ดูมีกุ้งหวานด้วยนะคะ นะคะ เราก็ใส่กุ้งหวานเพิ่มไปได้ นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ น้ำจิ้มของเรา ทำกินเองนะคะ ไม่ต้องห่วงเครื่องนะคะ ให้คนที่บ้านกิน แล้วก็ต้มเข้าไปอีกสักนิดนึงค่ะ รอให้เขางวดนะคะ โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ พอได้ความหนืดระดับนี้นะคะ สำหรับบ้านเรานะ ใครจะหนืดกว่านี้ก็ได้นะคะ ก็ตักใส่ถ้วยค่ะ ตักใส่ถ้วย เราจะเพิ่มความหวานก็ได้นะคะ จะเพิ่มเผ็ดก็ได้นะคะ จะใส่กุ้งหรือไม่ใส่กุ้งก็ได้นะคะ น้ำปลาหวานบ้านสวนเรา เนี่ยค่ะ เรานะคะ เนี่ยค่ะ อร่อยง่ายๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย